สองสามวันนี้ก็กลัวเหมือนกันว่าจะท้องเสียหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าได้ทานยำไปบนเวที ตอนตอนโชว์ยำก็บีบกันมา บีบกันมาคร่าวๆแหละ เราก็รู้ว่าอ๋อมาเป็นคนชิม เราก็ไม่นึกว่าเออเขาจะทำเมนูแปลกๆไง เราก็ได้บีบมาว่าพี่ออมเป็นคนชิมนะ เป็น เอ็ม ซี เยอะละ เป็นคนชิมละกัน เราก็แบบได้ เราชอบกินอยู่แล้วอะไรเงี้ย ไม่มีปัญหาไง เออแบบเป็นคนชิมง่ายๆไง ได้กินด้วย ใครจะปฏิเสธล่ะใช่ไหม ไอตอนแรกเราก็แบบ เออเขาทำยำละ เราก็เริ่มแบบ อ่ะเบสิกอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรยำอ่ะ มันก็กินได้ ปริมาเขาก็เชี่ยวอยู่ละ เขาก็แบบเคยทำขนมทำอะไรมา เราก็ได้ แต่เราจะหวั่นพันนิดนึงนะ เราจะหวั่นพันถึงแม้ว่าพันจะเป็นเด็กหอแล้วทำอาหารที่หอบ่อยอะไรเงี้ย แต่เราก็จะหวั่นพันนิดนึง แล้วก็เห็นการใส่เครื่องปรุงที่หน้าจอแล้ว เราก็เริ่มตกใจละนิดนึง ว่าแบบที่เขาถามพันว่าเราใส่ไปเท่าไหร่ แล้วพันก็บอกว่าไม่รู้ว่าหนูใส่ไปเท่าไหร่ เราก็เริ่มแบบ ตายละอะไรเงี้ย เราเริ่มละนิดนึง แล้วก็ชิมไป อ่ะ ขอชิมของปริมะก่อน อันดับตอนแรกชิมของปริมะก่อน ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันคือยำปกติ มันคือยำเลย มันคือรสชาติปกติกินได้ กินได้ปกติเลย อ่ะ พอเห็นสีของพันปั๊บ เราก็รู้สึกว่ามันต้องเผ็ด มันต้องเผ็ดแล้วล่ะ มันส้มมาก มันส้มมากจริงๆ เรา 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 เราจินตนาการไว้นะว่ามันต้องเผ็ดอันดับแรก แต่พอเรากินไปปั๊บอะ สิ่งแรกคือมัน มันไม่ใช่เผ็ดที่ตีตอนแรก สิ่งที่ตี ตีลิ้นเราตอนแรกเลยคือเค็ม เค็มแบบ แบบเหมือนกินน้ำปลาเปล่าๆอ่ะ เหมือนไม่ได้ใส่มะนาว เหมือน เหมือนลืมใส่มะนาว ลืมใส่น้ำตาล ลืมใส่ทุกอย่าง ใส่แต่น้ำปลา มันมีความรู้สึกงั้น แล้วคือมองหน้ากับคณิงคือแบบ มันเป็นไปอัตโนมัติเลยหน้ามันแบบ <laughs> อย่างเงี้ย เพราะความเค็ม เพราะความเค็มเลย สักพักหนึ่งพริกที่บอกว่ามันน่าจะเผ็ดอ่ะ มันก็มา มันก็ตีคู่มา ตีมาเผ็ด สักพักแสบ แสบ แสบลิ้น คณิงก็เลยแบบขอน้ำหน่อยได้ไหม อ่ะ เราก็เลยแบบ เออ เราก็อยากได้น้ำเหมือนกันมาล้างสักนิดนึง พันน่าจะโกรธกลับมา เราก็พูดกันตรงๆ เราเป็นนักชิม อ่ะ เราก็แบบ มันไม่ได้ มันไม่ได้ เราก็เลยบอกพิธีกรบอกปิ๊งไปว่า พี่รู้สึกว่ามันมันเหมือนขาดรสชาติอะไรไป มันต้องไปเสริมเติมแต่งให้มันมีรสชาติมากกว่านี้ ปิงก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ เพราะว่าเขาลืมเขายังใส่วัตถุดิบไม่ครบ แล้วก็เอ้ย มันจะต้องมีกุ้งมีแบบ เครื่องยำอื่นๆที่จะทำให้มันแซ่บขึ้นให้มันนัวขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออโอเคแต่พอกล้องไปจับนะคะที่เครื่องปรุงที่เหลืออยู่เนี่ยดิฉันก็มีความใจหล่นวูบลงไปอีกรอบนึง นะดิฉันก็มีความแบบ มันไม่ใช่โอเคปะ แล้วนี่ก็เลยแบบคือเราก็รู้บ้างแล้วแหละว่ามันจะมีแบบวัตถุดิบที่ดีและไม่ดี ด้วย ค่ะแล้วก็เลยบอกบอกน้องๆก่อนขึ้นมาเวทีเล่นๆว่าแบบ ขออย่าอย่างหนึ่งเลยนะแบบอย่าเอาวิปครีมกับผงหม่าล่าหรืออะไรก็ได้เยอะๆผสมกันนะไม่เอาเลยนะอะไรเงี้ยคือก็พูดเล่นๆกัน พูดพูดเขาคือพูดเล่นๆน่ะพูดเล่นๆว่าอย่าอย่าได้มันมาผสมกันเลยนะอะไรอย่างเงี้ย สรุปก็คือ นางก็มาผสมกันเพราะว่าแฟนคลับทุกคนจับให้มันเป็นอย่างนั้น แล้วคือจับปริมาณอะไรก็ไม่ปริมาณนะปริมาณสี่เข้าใจไหมปริมาณสี่นี่คือเยอะที่สุดใส่แบบเยอะที่สุดด้วยฉันก็แบบยำปริมาณที่มันกำลังที่มันดีอยู่แล้วอะ มันกลายเป็นคาโบนาร่า มันกลายเป็นคาโบนาร่า แต่แปลกมากคือน้องพันธุ์โชคดีมากตรงที่ว่าทีมที่จับให้น้องพันธุ์น่ะจับได้แต่เครื่องที่มันเออมันเข้ากันทุกคนมันเข้ากัน กลายเป็นว่ามาชิมรอบที่สองเนี่ย เราก็รู้เลยว่า คาโบนาร่าเนี่ยเราต้องทำใจเราต้องทำใจนิดนึง เราก็เลยชิมของพันก่อนเพราะเราเคยเจอของพันในรอบแรกมาละแล้วเราทำใจมาละจุดหนึ่งว่าเออมันเป็นประมาณนี้ เราก็เลยชิมของพันก่อนปรากฏว่าพอชิมของพันนะรสชาติมันเปลี่ยนหมดเลยรสชาติมันเปลี่ยนจากเค็มปี๋แล้วก็เผ็ดตามอ่ะ มันเปลี่ยนหมดเลยแล้วเราก็แบบตาลุกวาวมากอะคะนิ้งอะ เฮ้ยมันเหมือนกินลาบอะคือถ้าใส่ตัวข้าวคั่วใส่อะไรไปคือมันเป็นลาบเลย มันเป็นลาบเลยเราก็แบบแล้วมีเส้นปลาเส้นปลาเส้นอะมันทำให้มันอร่อยอะ เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเปลี่ยนไปได้ยังไง เราเราแบบเออเราตกใจมากมันมันกลายเป็นว่ามันดีมันดีจริงๆนะทุกคนเพราะว่าเราเอาจานเนี้ยลงไปข้างล่างแล้วแบบ member ทีมอื่นคือมาชิมอะ ชิมกันเยอะมากจานของพันอะแล้วทุกคนบอกว่าอร่อยมาก อย่างนี้เลยมันไม่ได้แบบไม่ได้พูดมั่วๆแต่คือมันดีขึ้นจริงๆอะแบบงงมากว่าแบบจากตอนแรกมันหายไปเลยรสชาติเหมือนทำใหม่อะเข้าใจปะเหมือนทำใหม่มันดีขึ้นมันกินได้เราประทับใจมาก แล้วพอเราทำใจเราต้องมากินคาโบนาร่า คือเส้นวุ้นเส้นตอนนั้นนะมันก็อืดมากแล้วอะมันคืออาจจะด้วยเพราะเส้นแหละจริงๆรสชาติมันก็ได้อะแต่อาจจะด้วยเพราะเส้นวุ้นเส้นที่มันอืดมากแล้วมันก็เลยรสชาติมันก็เลยแปลกๆอะไรอย่างนั้นอะคือ คือมันจะเป็นเปรี้ยวมันจะเป็นเปรี้ยว เปรี้ยวมาเลยแต่มันไม่ใช่เปรี้ยวแบบมะนาวอะอย่างที่พูดอะมันไม่ใช่เปรี้ยวมะนาวมันเปรี้ยวแบบ เปรี้ยวแปลกๆอ่ะเปรี้ยวแปลกๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบทั้งคู่ก็คือทำออกมาในแต่ละรอบได้แบบอ่ะอย่างรอบแรกน้องปริมาก็ทำได้ดีรอบที่สองพันทำได้ดีอะไรเงี้ยทำได้ดีในคนละรอบก็เลยแบบเออชนะคู่อะไรอย่างงี้ ใช่ก็ถือว่าแบบ เออแต่เราก็แบบภาวนาว่าแบบเอออย่านะเพราะเราเป็นคนท้องเสียง่าย เราเป็นคนแบบว่าท้องเสียง่ายอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ พรุ่งนี้ฉันอีกวันนะฉันต้องรอดอะไรเงี้ยเออก็เลยภาวนาอะไรเงี้ยแต่ก็รอดนะทุกคนก็แสดงความเป็นห่วงพี่ออมก็รอดมาเต้นกับเธอได้ในอีกวันหนึ่งไง <laughs> ฉันก็รอดมาเต้นกับพวกเธอไงแล้วก็แบบตอนไฮทัชก็มีคนถามเยอะมากว่าแบบท้องไส้เป็นยังไงบ้างก็คือแบบนี่ก็บอกไปว่าเออถ้ามันแบบถ้ามันไม่ดีก็คงไม่เห็นพี่ออมนั่งอยู่ตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยก็คือพี่ออมก็คือรอดอยู่นั่นเองนะคะ ใช่ก็คือจบไปสำหรับมหากาพย์การแสดง การทำอาหารในฮอลนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปอันนี้ก็คือเล่าคร่าวๆว่าแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างในฮอลอะไรเงี้ยใช่ อืม